ค่ะสำหรับคนไหนนะคะแม่ค้าขายส่งคนไหนนะคะที่มีปัญหานะคะติดอยู่เฮ้ยเราจะทำยังไงดีจากร้านเราที่เป็นแบบร้านออฟไลน์จะไปสู่ออนไลน์ได้ยังไงแล้วเราจะหาลูกค้าเพิ่มได้ยังไงลูกค้าที่เป็นตัวแทนเพื่อที่มาช่วยในการกระจายสินค้าของทางร้านเราให้มีคนแบบซื้อเพิ่มขึ้นให้แม่ค้ามาซื้อของเราเยอะขึ้นเดี๋ยวนี้แบบในเรื่องการแข่งขันออนไลน์ค่อนข้างเยอะและค่อนข้างสูงมากๆเลยนะคะสำหรับใครนะคะที่ยังมองหาคอร์สนะคะแล้วก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มอะไรยังไงจากตรงไหนนะคะคือสิ่งที่พึ่งแนะนำเลยคืออยากจะแนะนำแบบคอร์สของโค้ชบีนะคะเพราะว่าแบบจากประสบการณ์ตรงเลยนะคะคือเริ่มแรกเนี่ยก่อนที่จะลงเรียนนะคะคือพึ่งมีปัญหาแล้วพึ่งไปปรึกษาโค้ชโค้ชก็ให้คำแนะนำเลยค่ะว่าเอ้ยปัญหาของเรามีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่แล้วโค้ชเขาก็จะบอกมาเป็นแบบจุดๆว่าคุณควรที่ต้องแก้ตรงนี้นะแล้วถ้าแบบว่าคุณมัวแต่แบบรอให้คนมาเปิดบิลที่หน้าร้านนะมันจะไม่ทันการคือเราอ่ะจะไม่เป็นฝ่ายรับแล้วณปัจจุบันอ่ะโค้ชบีสอนว่าเราต้องเป็นฝ่ายรุกรุกในที่นี้คือเราต้องเปิดตลาดใหม่ๆไปหาแม่ค้าใหม่ๆไปหาตัวแทนเพิ่มเพื่อที่จะให้ร้านของเราอะโตไปต่อไปที่จะได้ไม่ต้องหยุดอยู่กับที่แล้วก็ไม่ตายไปเหมือนร้านอื่นๆนะคะแล้วก็จะมีทริคแบบเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยว่าคุณจะต้องโพสต์แบบนี้ลงงานแบบนี้จะต้องแบบว่าแยกกลุ่มลูกค้าตัวแทนแบบนี้แบบนี้คือบอกชนิดที่ว่าแบบละเอียดมากๆเหมือนอธิบายแล้วก็คือเห็นภาพเลยสำหรับใครที่สนใจนะคะคือพึ่งแนะนำเลยไปลงเรียนคอร์สคอร์สนี้นะคะเพราะว่าพึ่งแบบเจอมากับตัวเองแล้วคือแบบว่าเห็นผลดีขึ้นเหมือนมีตัวแทนมาสั่งจากทางที่ร้านอ่ะเยอะเพิ่มขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้นะคะสำหรับทุกๆคนค่ะขอบคุณค่ะ
โค้ชบี พลิกชีวิตด้วยเสื้อผ้าออนไลน์